สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องบดเมล็ดกาแฟรุ่นใหม่ของ Verasu นะครับยี่ห้อบรูโน่เครื่องรุ่นนี้นะครับเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายนะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง สามสิบเอ็ด ระดับเลยนะครับ เหมาะสำหรับการชงกาแฟทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น French press AeroPress Moka pot เครื่องชงแบบดริปหรือว่าเครื่องชงแบบเอสเปรสโซ่นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ เฟืองบดเป็นทรงกรวย ขนาด สี่สิบ มิล รอบต่ำทำให้ไม่เกิดความร้อนบดได้สม่ำเสมอนะครับช่องปล่อยกาแฟขนาดกว้างพิเศษ ป้องกันผงกาแฟอุดตัน และผงกาแฟตกค้างน้อยมากครับ หน้าจอระบบสัมผัสตั้งเวลาได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่สิบ วินาที ขอทุกท่านมีความสุขในการชงกาแฟดื่มเองที่บ้านนะครับ